ผู้กล้าอาจมาจากต้นกำเนิดอันไม่คาดฝัน และมิตรภาพที่พังทลายก็อาจนำไปสู่การแข่งแย่งชิงดีอันเลวร้ายได้ เมื่อโลกตกอยู่ในอันตรายโชคชะตาก็เรียกหาคนธรรมดาให้มากระทำในสิ่งที่ไม่ธรรมดา หากแต่คำถามยังคงอยู่มันเพียงพอที่จะช่วยโลกไว้ได้แล้ว
นี่มันเจ๋งสุดยอด ต้องใช้วิศวกรรมระดับไหนกันในการสร้างของแบบนี้ขึ้นมา รางรถไฟอัตโนมัติที่ทอดยาวไปทั่วทั้งเนเธอร์ คอยเชื่อมสมาชิกภาคีแต่ละคนให้ติดต่อกันได้หมด
น่าทึ่งไปเลยเพราะรางพวกนี้เราจะไปถึงที่นั่นได้ในไม่ช้า ถ้าเราไม่ทำให้เหล่าภาคีกลับมาพร้อมหน้ากันแล้วก็วิเทอร์สตอมก็จะเขมือบทุกสรรพสิ่ง เราจะไปหาเอลกาดให้เธอช่วยเหลือ แล้วเราก็จะช่วยโลกนี้เอาไว้
หวังว่าเธอคงพูดถูกนะ เราจะมีโอกาส เจสซี่
โอ๊ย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  รถรางเหมือง
ยอดเลยแก๊สอีกแล้ว ทำอะไรสักอย่างกับแก๊สหน่อยสิ
โอเคคิดเร็วเข้าเจสซี่จะเลือกอะไร ย่า
โอเคเราพร้อมไปกันต่อแล้ว
ได้เวลาแล้วพวกไปกันเถอะ
เข้าสู่รางส่งแรงไปเลย ฉันไม่เคยสงสัยเธอเลยสักนิดนะแต่นั่นมันสุดยอดมากเราน่าจะมีโอกาสได้เจอกับเอลกาจริงๆก็ได้ ดูนั่นมีป้ายอยู่ด้วยเมืองหินแดง เมืองหินแดงจ๋าเรามาแล้ว
เธอกำลังจะได้พบกับผู้สร้างหินแดงที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้ว
ว้าวใครจะไปคิดว่าวันหนึ่งฉันจะได้มาเยือนเมืองหินแดง เมืองหลวงแห่งวิศวกรรมของเอลกาดเหลือเชื่อไปเลยเธอคิดว่าเอลกาดจะยอมแบบว่าช่วยเราหรือเปล่า เธอเคยเห็นสิ่งประดิษฐ์พวกนี้ไหม นักประดิษฐ์พวกนี้น่าเหลือเชื่อจริงๆ ฉันก็พอรู้จักหินแดงอยู่บ้างจากที่ที่เรามา แต่คนพวกนี้นี่ของจริงเลยนะเจสซี่ ฉันหมายถึงฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพวกเขาสร้างของบางอย่างในนี้ขึ้นมาได้ไง ไม่ได้เจอกันง่ายๆ
ถึงเธอจะหวั่นแต่ก็น่าลองคุยกับพวกเขาดูนะ พวกเขาอาจสอนอะไรเจ๋งๆที่ตัวเองรู้ให้ก็ได้
ก็อาจจะ
เหล่าผู้สร้างแห่งเมืองหินแดงทั้งหลายฉันอยากให้พวกคุณรู้ว่าฉันให้ความสำคัญและชื่นชมทุกคนขนาดไหน
เจสซี่ เธออยู่นั่นไง
ความภาคเพียรของทุกคนคอยเป็นแรงบันดาลใจให้กับฉันอยู่ทุกวัน ฉันกำลังจะเข้าสู่โดมแห่งสมาธิ ที่ซึ่งใครก็ติดต่อฉันไม่ได้ไปจนถึงอนาคตอันใกล้นี้ แต่ฉันจะกลับออกมาเมื่อสร้างสิ่งประดิษฐ์ใหม่ล่าสุดและยิ่งใหญ่ที่สุดสำเร็จ บล็อกคำสั่งนั่นเอง ดังนั้นแล้วได้โปรดทำงานต่อไปสร้างสรรค์กันต่อไป และใครก็ตามที่ทำให้ฉันประทับใจได้มากที่สุดก็จะได้เป็นศิษย์ของฉัน พร้อมช่วยเหลือฉัน เริ่มต้นยุคสมัยใหม่แห่งนวัตกรรมและความสร้างสรรค์คาวินสับสวิตช์ได้
เจสซี่ เราต้องรีบไปที่นั่นก่อนที่เธอจะขังตัวเองไว้ข้างในนะ
เอลเลกาดก็กำลังลองสร้างบล็อกคำสั่งอยู่ข้างในนั้นสินะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเจสซี่ มันฟังดูอันตรายใช่ย่อยเลย เธอก็เห็นดีว่าเกิดอะไรขึ้นตอนที่ไอวอลพยายามจะควบคุมบล็อกคำสั่ง
ขอโทษนะคุณ คาวินใช่ไหม เราต้องคุยกับเอลกาดเรื่องด่วนมาก
โอ้ ฉันว่าคงทำไม่ได้หรอกนะ พวกเธอได้ฟังสุนทรพจน์นั่นไหม เขาจะเก็บตัวจนกว่าจะสร้างสิ่งประดิษฐ์ยิ่งใหญ่ชิ้นต่อไปสำเร็จ
ฉันมีข้อความจากเกเบรียลมาด้วย โอเคไหม เพื่อนเก่าของเอเลกาดน่ะ
เกรงว่าฉันมีหลายเรื่องอยากให้ทำแทนที่จะคอยมาตอบคำถามทั้งหมดของเธอนะ ฉันต้องไปแล้วล่ะ ฉันเอาเครื่องซ้ำสัญญาณนี่ไปและปิดการควบคุมบันไดจะดีกว่า ไม่อยากให้มีตัวป่วนที่ไหนมารบกวนเอเลกาด
เราคงต้องหาเครื่องซ้ำสัญญาณเครื่องอื่น เราต้องใช้หิน3ก้อนคบเพลิงหินแดง2อัน กับพวงหินแดงอีก1กองเพื่อสร้างเจ้าเครื่องนี้
ใช่
คุณมาที่นี่เพื่อดูเครื่องทำฟาร์มอัตโนมัติสุดแจ่มของฉันแน่เลย จะมัวเสียเวลาปลูกอ้อยกันไปทำไมในเมื่อมันปลูกตัวเองได้
คุณมีเครื่องซ้ำสัญญาณหรือเปล่า
ขอโทษทีฉันใช้ของฉันไปหมดแล้ว แต่ฉันมีคบเพลิงหินแดงอยู่บ้างนะ เอานี่รับไปแทนคำขอบคุณของฉันก็แล้วกันนะ มันเป็นวัสดุคราฟชั้นยอดเลยล่ะ
เยี่ยมเลย ขอบคุณนะ โอ้เยี่ยมเลย หิน โชคดีจัง สวัสดี ฉันถูกใจเธอจัง เอานี่ เอาผงหินแดงไปสิ ได้ผงจากคนพิลึกอีก เจ๋งจัง เอาละฉันทำได้นะเครื่องซ้ำสัญญาณหินแดง เครื่องซ้ำสัญญาณหินแดง เครื่องซ้ำสัญญาณหินแดง เรียบร้อย ใช้ได้เลยนะ ถ้าจะให้ฉันชมตัวเอง โอเค แล้วก็วางแผ่นนี้ไว้ถูกทิศทาง พัง ประตูเปิดแล้ว เปิดสวิตช์เรียบร้อย โอเค เยี่ยม เยี่ยม
ว้าว นี่ไงล่ะ ห้องแลบหินแดงของเอเลกาด
ดูเหมือนเป็นทางเข้าหรือโถงหรืออะไรสักอย่างมากกว่า อย่าห่วงไปเลยเพื่อน เราเจอเธอแน่ ฉันแค่หวังว่าเธอจะช่วยเราได้จริงๆ นั่นน่าจะเป็นการใช้หินแดงที่มากที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นมาในชีวิตเลย
พูดอีกก็ถูกอีก เอเลกาดย้ายส่วนผสมต่างๆมากมายทั่วไปหมด โอ้ ดูทั้งหมดนี่สิ ไม่ว่าเธอกำลังทำอะไรอยู่ ถ้าต้องใช้ส่วนผสมทั้งหมดนี่
คืองี้ไม่ได้อยากจะขาดแล้วนะโอลิเวียแต่ ฉันไม่รู้เลยว่าตัวเองกำลังดูอะไรอยู่
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเลยนะ เลยกำลังศึกษามันอยู่นี่ไง
มาเถอะไปกันต่อดีกว่า ดูเหมือนที่นี่จะทำให้เธอตะลึงไปเลยนะ
จริงอย่างที่เธอว่า นี่มันอย่างกับสิ่งที่ฉันเคยฝันไว้เลย นี่มันเหมือนที่ฉันฝันไว้เปียบเลย ได้เข้าห้องแลบของเอเลกาดได้เจอเธออยู่ตรงนั้น เธอจะชวนฉันไปเป็นศิษย์และสิ่งต่อไปก็คือเราจะเปลี่ยนแปลงโลกด้วยกัน
มาลองกู้โลกกันก่อนเถอะนะ
ว้าวไง นี่ไม่เห็นพวกเธอแอบย่องเข้ามาเลย น่าจะตรงประเด็นนะ อย่าแตะต้องอะไรข้างในนี้แหละโอเคไหม พวกมันทั้งอัจฉริยะทั้งเปราะบางสุดๆ คาวินส่งพวกเธอมาเหรอ ผู้ช่วยคนใหม่ฉันสินะ ผู้ช่วยคนใหม่กับหมูที่น่ารักสุดๆ อย่างนั้นสินะ
เจสซี่ เอเลกาดคิดว่าเราเป็นผู้ช่วยคนใหม่ของเธอแล้ว ตื่นเต้นสุดๆไปเลย
เอลกาด
ไม่มีเวลาให้เรื่องจุกจิกแล้ว นี่เธอสาวแว่นกันลม ไปเปิดสวิตช์วงจรทีปิดเปิดให้รางส่งทำงานหน่อย ส่วนเธอไปหยิบแท่งเบลสกับบล็อกเหล็กมาที
เอเลกาดอยากให้ฉันทำงานให้เธอ ถ้าเกิดฉันทำพังล่ะ ถ้าเกิดฉันรู้สึกจะเป็นลม
ว้าว แล้วฉันก็ต้องการผู้ช่วยมาช่วยผู้ช่วยของฉัน เธอคิดว่าจะจัดการเองไหวไหม
โอลิเวีย โอลิเวีย ได้ยินไหม
ฉันคิดว่าฉันไม่เคยเป็นลมมาก่อนนะ โอ้ย น่าอายจริงๆ
ทางนั้นเป็นยังโอ้โห ไม่เป็นไร ฉันทำเองก็ได้งั้น เอาเลยเอาเลยเอาเลยขอให้ได้ขอให้ได้ขอให้ ไม่ได้แฮะ การทดลองที่ 6,451 คว้าน้ำเหลว เอาล่ะมาเรื่องเธอ3คนบ้างเพื่อนเธอคนนี้เป็นลมบ่อยหรือเปล่าแล้วมันจะเกิดขึ้นเป็นปกติเลยไหม
หนูไม่ค่ะหนูขอโทษหนูแค่ตื่นเต้นมากที่ได้
ด้วยตัวฉันที่เดินไปมาตลอดจมอยู่ในความคิดอันบรรเจิดของตัวเองฉันอาจสะดุดเธอล้มขมำหัวฟาดพื้นก็ได้ ความคิดบรรเจิดหายเกลี้ยง <laughs>
หนูเข้าใจค่ะ
คือมันดูไม่ค่อยจะยุติธรรมนะถ้าจะโทษโอลิเวียไม่ใช่ความผิดของเธอซะหน่อยที่ตื่นเต้นมากไป
แล้วเธอไปได้ตำแหน่งผู้ช่วยนี้มาแต่แรกได้ยังไงกันล่ะ
เรื่องของเรื่องคือ จริงๆแล้วเรามาที่นี่เพื่อขอให้คุณช่วยมี Wither Storm ขนาดยักษ์และมันกำลังโจมตีโลกทั้งใบอยู่
วิเธออะไรนะนี่เธอพูดเรื่องอะไรกันใครส่งเธอมา
เกเบรียลส่งผมมา
นี่เธอสองคนดูเป็นคนน่าคบหาที่เป็นลมง่ายอยู่หรอกนะแต่ฉันแค่ไม่มีกำลังสมองให้กับเรื่องพวกนี้ ฉันกำลังยุ่งอยู่กับโครงการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เคยมีมานั่นคือบล็อกอันทรงพลังที่สามารถเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงได้ยังไงล่ะ
ผมเคยเห็นบล็อกอย่างนี้มาก่อนมันคือบล็อกคำสั่งนี่เอง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเธอไปรู้ได้ยังไงว่าบล็อกคำสั่งคืออะไรอ่ะ
เราเคยเห็นเต็มตามันแล้วมันเป็นของไอวอร์ เขาใช้มันทำเรื่องเลวร้ายลงไปโลกนี้ต้องการภาคีศิลาพวกเราถึงมาที่นี่ไงล่ะ
ขอโทษนะที่ต้องขัดความคิดเธอแต่ภาคีไม่ได้อยู่ด้วยกันอีกต่อไปแล้ว เราสลายกลุ่มแล้วทำนองนั้น
เพราะแบบนั้นแหละเราถึงมาที่นี่
เครื่องรางของเกเบรียล
ใช่แล้วเขาให้ผมมาเพื่อที่จะได้ค้นหาภาคี
ปัญหา Wither Storm ของพวกเธอนี่เกิดมาจากบล็อกคำสั่งสินะนั่นหมายความว่าบล็อกคำสั่งก็อาจเป็นวิธีเหมาะในการใช้โค่นมันเหมือนกัน
และบางที
พวกเธอมาช่วยฉันสร้างไหม มันได้ผลแน่คราวนี้ฉันรู้สึกได้เลย ข้างในนี้ในสมองฉันนี่
คุณอัจฉริยะมากเอเลกาดมาเริ่มกันเถอะ
วิเศษมาก โอเค โอเค เยี่ยมยอด ดีมาก ตื่นเต้นมากมาย <laughs> ตื่นเต้นสุดๆไปเลย
มันเคยมาไกลขนาดนี้มาก่อนหรือเปล่า
ไม่เคยเลย มันกำลังเสียความเสถียรเหรอ
ไม่นะ เอลิกาดเร็วเข้า
เราต้องไปกันแล้ว เราต้องไปที่ประตู portal
ย่า อ้า อ้า
มาตรงนี้
อ้า อ้า
ทางนี้ เจสซี่
ย่า ย่า โอเค อีกไม่ไกลมากแล้ว
โอ้ น่าทึ่งจริงๆเลย ว้าว
ว้าว
นั่นใครนะ เจสซี่เหรอ นั่นนายใช่ไหม
ลูคัสนี่นายสร้างทั้งหมดนี่เลยเหรอ
ก็นะใช่ จะคิดว่าน่าจะลองเสริมการป้องกันที่นี่ดูอะ
<laughs> เจ๋ง
เดี๋ยวเข้ามาเถอะพวกนายจะไม่เชื่อแน่ๆว่ามีใครโผล่มาถ้าพวกนายไม่อยู่
เพทรา
ไงพวก เป็นไงกันบ้าง
ฉันดีใจมากเลยที่เธอปลอดภัยเพทรา
เออ ฉันเองก็ดีใจเหมือนกัน แล้วก็ดีใจมากที่ได้เจอเธอเจสซี่ ตอนอยู่ในที่หลบภัยของเกเบรียล มันน่ากลัวเอาเรื่องเลย
โล่งอกจริงๆที่เจอเธอฉันดีใจมากที่เธอไม่เป็นอะไร
เธอดึงฉันออกมาตอนที่วิเทอร์สตรอมกำลังดูดฉันไปแล้วฉันก็วิ่งวิ่งวิ่งไปทางวิหาร ถ้าไม่ได้เธอช่วยไว้แล้วก็ คือ ฉันเป็นหนี้บุญคุณเธอนะเจสซี่
ว้าวแล้วเกเบรียลหนีไปได้ไหมเธอเห็นหรือเปล่า
ทุกอย่างมันเบลอไปหมดแต่วิเทอร์สตรอมแทบไม่เหลืออะไรเอาไว้ ทุกสิ่ง ทุกคน หายไปหมด แม้แต่เกเบรียลก็ด้วย
ฉันไม่อยากจะเชื่อว่ามีอะไรที่เอาชนะเกเบรียลได้ถ้าไม่เห็นด้วยตาตัวเอง นี่มันเลวร้ายมาก โอ้ฉันจำครั้งสุดท้ายที่เห็นที่นี่ไม่ได้แล้วนะเนี่ย ไหนใครก็ได้อธิบายมาหน่อยสิว่าเจ้าหมอนั่นมาทำอะไรที่นี่
ฉันสังหรณ์นะว่าพวกคุณสองคนไม่ถูกกันหรือเปล่า
เออใช่ฉันลืมบอกไปเลย แอ็กเซนก็ออกไป ผจญภัยของเขานิดหน่อยตอนที่พวกนายไม่อยู่กัน
ผจญภัยตามหาหมอนั่นเนี่ยนะ นี่เธอรู้เรื่องนี้ด้วยหรือเปล่า
รอตรงนี้เดี๋ยวนะครับขอผมทำความเข้าใจก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ด้วยความยินดียิ่ง
แล้ว นี่เธอเป็นใครกัน ทำไมถึงไปพานางราชินีคงแก่เรียนนั่นมาด้วย
นั่นเจสซี่เพื่อนซี้ผมเอง เชื่อผมเถอะเจสซี่เป็นคนที่เจ๋งมาก
ไว้ฉัน <laughs> เป็นคนตัดสินเองแล้วกัน
แล้วก็พวกคุณสองคนช่วยสนิทสนมกันหน่อยนะได้ไหมพวกเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณจะอยู่ที่นี่
เราสองคนก็เหมือนกันละแค่สลับกันเฉยๆ
ฉันขี้เกียจรออยู่เฉยๆก็เลยตัดสินใจไปพาแมกนัสมาเองเลยนะ เป็นการผจญภัยที่บ้าระห่ำน่าดูแต่สุดท้ายก็ลงเอยด้วยดีแล้วตอนนี้ฉันก็ได้เป็นราชาแห่งบูมทาวน์ซะด้วย
บูมทาวน์เหรอ
เป็นชื่ออาณาจักรของแมกนัสนะฉันโค่นเขาในการแข่งขันบ้าๆไปได้แล้วก็
เรื่องยาวนะเธอต้องไปเห็นด้วยตาเล่าสั้นๆมหากาพย์ศึกวางระเบิดกันชุลมุนทั้งเล่นไฟทำอะไรแผลงๆกองความตายตึงตังตุ้มตาม เพื่อนเธอคนนี้เป็นผู้นำสูงสุดของอาณาจักรฉันแล้วตอนนี้เธอน่าจะเข้าใจแล้ว
แหมไม่คิดไม่ฝันเลย
ฉันไม่แน่ใจหรอกนะว่าเธอหมายถึงอะไรแต่ฉันแน่ใจว่าฉันต้องไม่ชอบแง่แง่เลย
ใช่เคารพเขาบ้างสิ
โอ้เข้าข้างแมกนัสสินะช่างน่า ชื่นใจ
ใช่ที่เขาเข้าข้างฉันก็เพราะว่าฉันมันทั้งเจ๋งทั้งสุดเท่
แอ็กโซนี่ไม่ใช่เรื่องของนายอย่าไปยุ่ง
แต่
เพื่อนเธอพูดถูกแล้วฉันสู้ของฉันเองได้
ทุกคนเรามาสนใจเรื่องใหญ่กันก่อนดีไหม ตอนนี้มีวิเทอร์สตอร์มจอมตะกละกำลังจะเปลี่ยนโลกทั้งใบให้กลายเป็นอาหารเย็นของมันอยู่นะ
มันน่ากลัวจริงๆมันโผล่มาจากไหนไม่รู้แล้วทำลาย ทุกอย่าง
น่ากลัวเกินไปงั้นเหรอแอลลี่ใช้สมองไล่มันไม่ได้หรือไง
นายไม่ได้อยู่ตรงนั้นด้วยนี่ฉันบอกเลยว่าเจ้านี่ไม่เหมือนอะไรที่ฉันเคยเจอมาก่อน
ทำไมล่ะเพราะมันไม่เคยเข้าไปในห้องทำงานรูหนูของเธอหรือไง
พวกคุณสองคนหยุดทะเลาะกันได้ไหม
ว้าว
โอ้ย
เจสซี่พูดถูก เราต้องหาทางหยุดยั้งเจ้านั่นให้ได้
คือฉันก็ไม่รู้ว่าพวกเธอได้ลองคุยหาแถวนี้ดูบ้างหรือยังนะ แต่มันแทบจะไม่เหลืออะไรอยู่เลยล่ะ จะฆ่ามันสงสัยต้องใช้ TNT เป็นภูเขาแน่
ฉันเกลียดจังที่ต้องบอกว่านายพูดถูก
เรามาเริ่มคราฟกันเลยได้หรือยัง
ฉันไม่คิดว่าเราจะมีเวลาขนาดนั้นนะ
ถ้าเกิดซอเรนอยู่นี่นะ เขาคงมีบางอย่างที่เราใช้การได้
โอ้ เอลี่ ไอ้นั่นอีกแล้ว
มีอะไรที่แรงกว่า TNT ด้วยเหรอ
ซอเรนมีอะไรประมาณซูเปอร์ TNT ที่ทั้งรุนแรงและระเบิดได้ดีกว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้เลย ฟอร์มิดิบอมน่ะ
ใช่ใช่ใช่ ฉันเคยได้ยินเรื่อง F-bomb นี่มาแล้ว
ฟอร์มิดิบอมนี่ฟังดูเข้าท่า เราควรไปหามาเดี๋ยวนี้เลย
คือมีปัญหาหน่อยหนึ่งนะเรื่องนั้น เราไม่รู้ว่าซอเรนอยู่ไหน แต่เธอหาพวกเราเจอนี่ เธอรู้ไหมว่าเขาอยู่ไหน แผนที่เราน่าจะหาเขาเจอ เว้นแต่เขาจะอยู่ในเนเธอร์หรือดีเอ็นแต่ลองดูก็ไม่เสียหาย
พนันได้เลยว่าหาเจอ
ฉันอยากเห็นมากเลย คือฉันไม่เคยเห็นมันตอนใช้งานมาก่อน
เอาละนั่นแสงของเธอ นี่แสงของฉัน
นั่นแสงใหม่
นั่นเขาล่ะ ซอเรนมีป้อมอยู่กลางหุบเขา หลังจากที่ภาคีแยกตัว เขาก็ยังทำการทดลองของตัวเองต่อไปที่นั่น
คืองี้ เขาเคยชวนฉันไปที่นั่นอยู่2 ครั้ง แต่มันดูค่อนข้างจะ
แปลกใช่ไหมล่ะ มันดูแปลกเสมอนั่นแหละ
งั้นก็หยุดเอ้อระเหยแถวนี้แล้วไปหาซูเปอร์ TNT กันเลยดีกว่า
ว้าว
น้ำเงินเหรอ สีน้ำเงิน นั่นมันไอวอ
ไอวอลกำลังจะไปหาซอเรน เราต้องรีบแล้ว
นั่นไม่ไกลมาก เราน่าจะเดินไปกันได้
ถูกต้องแล้ว เราจะพักผ่อนกันก่อนแล้วรีบออกเดินทางกันแต่เช้า จะได้เลี่ยงทั้งกลางคืนทั้งสัตว์ประหลาดทุกอย่างเลย
ถ้านายได้เจอเจ้าสัตว์ประหลาดนั่น นายคงไม่พูดอย่างนี้หรอก เราต้องไปกัน เดี๋ยวนี้เลย
ใช่ ผมก็ไม่อยากให้วิเทอร์สตอร์มตามเราทันเหมือนกัน เราควรไปกันเลย